Shorty fell in love, now she doing all my drugs, yeah, I'm standing in the club like little mama in my eyesight. She gon' home with me tonight, 'cause we connect like Wi-Fi, yeah, I'm on the table.
อ่าแล้วฮะตอนนี้ก็อยู่กับช่องนัท Channel นะครับ ตอนนี้เราก็ลองเล่นมาลองเล่น แอล แอล ดูนะ ก็เกมเพิ่งเปิดมาแบบเมื่อวานเลยครับทุกคน นี่นี่ก็การตั้งค่านะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนแป๊บ นี่นะครับการตั้งค่า ไม่รู้ว่าตั้งค่าอะไร ปรับไปก่อน อ่าฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูนะครับว่ามันเป็นยังไงผมก็ไม่เคยเล่นเลย ปกติดู อ่าฮะ จัดไป โห จับคู่เร็วมากครับ จังหวะนี้ เอาเอาอะไรวะ ไอตัวที่มันล็อกล็อกเนี่ยคืออะไรอ่ะ โอ้ ผมไม่รู้นะ เออ แต่ว่ามันมีให้บอกนะ ผมจะเล่นตัวนี้แล้วกัน เล่นไม่เป็นหรอก แต่ลองดู ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ เฮ้ย ไอ้นี่มันตัวอะไรวะ โอเค นี่เป็นตาแรกเลยนะ คือ คือแบบ ผมก็ไม่เคยเล่นเลยนะเกมเนี้ย เอาจริง นี่ก็เป็นตาแรกของผมเลย นี่อาจจะเป็นคลิปแรกที่ผมมารีวิว รีวิวเกมนะ ตอนนี้ผมอยู่ทีมอะไรวะ อ๋อ ผมอยู่ทีมเนี่ย สีฟ้าฟ้าเนี่ย เฮ้ย ทำไมคนอื่นมันเร็วจังวะ เฮ้ย ผมเพิ่งร้อยเองอะ มันไปสายไหนเนี่ย อ้าวมันบอกขึ้นบนกูไปบนก็ได้วะเฮ้ย เพื่อนๆก็บอกผมด้วยนะ ผมก็ ผมก็ไม่รู้อะ มันชี้ขึ้นบนก็ไปบนเหมือนมันแหละ ตัวเกมก็ลื่นนะ smooth เออ รู้สึกว่า smooth มากเลย นี่นี่นี่แค่ beta นะ เฮ้ย คนนี่หว่า เดี๋ยวลอง skill ก่อน มันมันเล่นยังไงวะ จะพยายามเล่นเหมือน อาร์ วี นะ โอ้ ต่อหน้าต่อตาเชี่ย ผมก็กดไปอย่างนั้นแหละ มันจะพุ่งใช่ไหมวะ skill เนี่ย ผมก็ไม่เคยเล่นนะ ผมแค่มารีวิวเฉยๆ จบคลิปนี้ก็น่าจะเล่นยาวๆแหละ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเชี่ย เฮ้ย จะตายแล้ว ตายแล้ว เออ เอาเอา ผมได้คิวไหมวะ อ๋อ ไม่น่าได้ อ๋อ skill หนึ่ง มันหิวนี่หว่า โอ้ อะไรวะ ไม่เข้าใจเลย เอาตีกูเฉย เฮ้ย เฮียกูนึกว่า Yorn อ่ะแต่มันไม่มีบัฟเลือดหรอวะ เฮ้ย นี่มันเฮียอะไรวะ เอาตี เอา ตีได้เหรอ เฮ้ย ไอ้นี่เหรอไว้บัฟเลือด เฮ้ย เออ มัน มันบัฟเยอะมากเลยนะ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง skill หนึ่งอะไรวะ skill หนึ่งมันช่วยเฮียอะไรเนี่ย คลิปเข้าป้อมอย่างเยอะในวันนี้เอาไง เอาไง ตอดไปหนึ่งที ตอดไปหนึ่งที เอามันมา มันมา ถอย ถอย F O F P S ผมว่า F P S ผมเริ่มตกละ เนี่ยเนี่ย ก็มาดิน้องชาย เออ มา มา มาดิ มาดิ มาดิครับ เออ กูไม่ได้กลัวหรอก โธ่ นี่แค่เล่นใหม่นะ นี่แค่เล่นใหม่นะ แค่เล่นใหม่นะ เอา เอา เอาจบนะ จบนะ เออ อย่างนี้ดิ เฮ้ย ผมเห็น skill หนึ่งมัน เวลามันกดมัน ว้าว ไอ้ไรสัตว์ เวลากดผมเห็นมัน เอ๊ะ อะไรวะ มีไฟขึ้นด้วยอะทุกคน พอจะเข้าใจละ เนี่ย บอกเลือดจะเยอะเกิน เฮ้ยตัวอะไรวะ ไอ้นี่คือ อะไร อะไรวะติดตั้งวอร์ดล่องหนวอร์ดอะไรคือเฮียอะไรอ๋อ เอาไปใส่ผมยาหรือมั้ง ไอ้นี่มาเอาไอ้นี่มาเอาเอาว่าไงเอาว่าไงเฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิ มาดิครับเฮ้ย มันเกินตะกี้นี่มันเกินเอาลูกไก่ขึ้นเฮ้ย ไอ้นี่มันไก่เหรอวะ เฮ้ย ผมได้ช่วยไหมเนี่ย อืมคลิปเยอะดี ไม่รู้ว่ามันเหมือนในคอมหรือไม่นะ น่าจะเหมือนละ ไอ้นี่ก็เอ้ยเอ้ย เอาดิเอาดิ เอาดิเฮ้ยเฮ้ยฮ่า โอ้โหวิ่งละวิ่งละ อืมตอนนี้ผมหิวมากตอนนี้ผมหิวมาก เฮ้ยเฮ้ยไอ้น้องไอ้น้องอย่าอย่าอย่า อย่าห้าวนะอย่าห้าวนะ เอาหายเอาหายกันหมดเลยโอ้ เอ้ยเอ้ยไม่ละไม่ละ ยังซับซ้อนกับ skill ไม่เลิกเลย เอาแล้วมันเอากูแล้วยิงมันยิงมัน พี่อีกนัดเดียวอะ ผมก็ ไม่ค่อย ใจกล้าเท่าไหร่อะเล่นเกมอย่างเงี้ย แบบมันไม่ชินอะ ต้องรู้ combo แล้วผมก็จะกล้าเปิดอยู่ เอ้ากูก็นึกว่าทางไปโธ่ เอาดิเฮ้ยเอาเอาไก่ เอาเปิด ulti เอาเปิด ulti เอาเอากูงง เฮ้ย skill หนึ่ง buff เลือดแล้ววะน่าจะใช่เออ ใช่ละทุกคนใช่ละ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออ นี่มันอะไรฟะ เฮ้ยก้อนหินเหรอ buff มันมันมี buff ไหมเกมเนี้ยทุกคน ใครรู้คอมเมนต์เลยนะ ไม่มีใครคอมเมนต์หรอกไอ้สัส พูดไปอย่างนั้นแหละ เฮ้ยมันเยอะจังวะเฮ้ย ผมไม่รู้ว่าเอ้ามาละสัตว์ เฮ้ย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 โอ้โห ตายเลยโอ้ คนมันเล่นเป็น อันนี้ผมซื้อของมั่วไปนะ อะไร กดค้างเหรอ อันนี้คือ เอา อ๋อ เรดาร์ โอ้เพื่อนผมโดนลุมเพื่อนผมโดนลุม อาจจะปะเฮ้ย เฮ้ย อือหือเพื่อนผมแบบถึกเกินถึกเกิน เอาดิมาดิ มาดิ เอาดิครับเอาดิ วับไปเลยวับไปเลยจังหวะนี้เอาไงเฮ้ยเอาไงเฮ้ย อย่าเล่นไม่เป็นหรอกสัตว์ โอ้ตายโอ้เพื่อนผมตาย เอาเฮ้ยเฮ้ย อย่าตายนะเฮ้ยอย่าตายนะ เอาเอาดิเอาดิ โอ้โห ไอ้ไอ้นี่ เอาไอ้นี่ว่าไงเอาเอาไก่ขึ้นอีกแล้ว เอาผมงงว่ะทุกคน มันคืออีหยังวะ เฮ้ยตีแรงจังล่ะ เฮ้ย ทีละสองทีละสองเลยเหรอ เอ้ยเพราะว่าของผมเริ่มมาแล้ว เออตีเร็วรู้สึกว่าตีเร็วขึ้นนะเนี่ย อ๋อ ป้อมแตะแล้วเหรอโทษที พี่ไม่ทันเห็น อ่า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 เอาไอ้นี่เวลแปดไอ้นี่เวลแปดเอา วัดได้วัดได้ไอ้นี่เวลแปดใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมเฮ้ย นัดเดียวเท่านั้น นี่กูหิวกูหิว โธ่ ก็นึกว่าจะแน่ เพราะว่าผมเห็นบับแดงอยู่นะพันไอ้พันผ่านตาอยู่ บับแดงใช่ไหมวะ เนี่ย ไม่รู้ละ ตีดู เฮ้ย ไอตัวนี้ก็ตีแรงนะเนี่ย เพราะว่าผมได้ตัวเมนละ อะไรวะ เออเพราะว่าบับแดงจริงๆด้วย ไอ้ไอ้สีแดงๆมันคืออะไรวะ พุ่งไปแล้วครับตัวเปิดครับตัวเปิดครับไม่กลัวครับเฮ้ย เฮ้ย อย่าโกงเกิน อย่าโกงเกิน เฮ้ย เหี้ยนี่เกินไป คอมโบเดียวกับหายทุกคน เยี่ยมเวอร์กันแล้วมึงเวอร์กันแล้ว เฮ้ย เอาเดเอาเดเฮ้ยไก่เข้าสิงไก่เข้าสิงเอาเดเอาเดเอาเดครับกดวิ่งกดวิ่งกดวิ่งเอาเอาเอาไงเอาไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โธ่ ผมก็เป็นอยู่ อ่าฮะ ไม่ฆ่ากูพอละ เฮ้ย มัน มันมีทางเข้าใช่ไหม เอามากันไว้นี่หว่า อ๋อ เริ่มกระตุก เริ่มกระตุก เครื่องผมร้อน เครื่องผมร้อน เครื่องมันร้อน เฮ้ย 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 ไอ้นี่อีกละ ไอ้นี่อีกละ ยายายา ขอกลับฐานก่อน เฮ้ย ของมันดูยังไงวะ เออ เงินผมก็มีนี่หว่า ผมก็ซื้อไปดิเนาะ กด pre-order ไป ขออีหยังไม่รู้ เอา มันชนะแล้วเหรอ โทษทีว่ะ เฮ้ยเฮ้ย โทรศัพท์จะตก มันชนะแล้วเหรอเนี่ย เร็วไป เร็วเกินเนาะ กดไลค์ให้เพื่อนๆเลยจังหวะนี้ เอ้ย เราฆ่าไปหกว่ะ โอ้ เนี่ยเนี่ย ไอ ไอคนเนี่ย เอ็ม วี พี อืม ช่วยเยอะกว่าเราไง อ่า ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับ League of Legends Mobile นะฮะ ถ้าใครอยากแบบให้ผมเล่น ถ้าใครอยากให้ผมเล่นอีกก็ คอมเมนต์มานะครับ ได้มีเพื่อนแอดมาด้วย เป็นไงล่ะเจ้า เนี่ย ส่วนใครที่ยังไม่โหลดก็ดูผมรีวิวก่อนก็ได้นะ ร้านค้าอยู่ตรงไหนฟะ อ่า สลับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ผมว่าผมเห็นร้านค้าอยู่นะ ไอเนี่ยอะไรวะ อ๋อ น่าจะจัด จัดเซตไอเทม เนี่ย เออ เนี่ย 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 ก็ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม บาย
Is it too much to ask for? Yeah. Can I put my lips on your skin, baby? Much to ask for? Yeah. Can I put my